ผมจะจุดไฟแช็กนะครับมาที่ Zener Diode นะครับ จะพบว่า แอล อี ดี เริ่มทำงานนะครับ step ต่อไปนะครับ ตัวพัดลมนี่นะฮะจะเริ่มทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่องช่างไม้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านต่อวงจรสวิตช์อุณหภูมินะครับ เหมาะสำหรับน้องๆที่ต้นทุนน้อย แล้วก็อยากจะเอาไปต่อยอดนะครับ และวงจรไม่ซับซ้อนนะครับ อุปกรณ์ วงจรนี้ใช้ประมาณแค่ ห้า ตัวเองเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็งบประมาณอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ประมาณ สิบ บาทเองนะครับ ถูกมากๆเลย สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วประเทศนะครับ อุปกรณ์ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็จะมีจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ค่า บี ซี ห้าสี่เจ็ดหนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น Zener Diode นะครับ Zener Diode ตัวนี้นะครับจะเป็นค่า แซด ดี สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ หนึ่ง ตัว แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวต้านทานนะครับ ค่า สามร้อยสามสิบ โอห์ม หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวต้านทานนะครับ ค่า หนึ่ง เค อีก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนโหลดที่ผมจะใช้ทดลองให้ทุกท่านเห็นก็คือเป็นพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถหาได้ทั่วไปครับ ตามพวกวงจรหรือว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ หาแกะออกมาใช้งานได้ หรือว่าทุกท่านมีโหลด สิบสอง โวลต์อะไรก็สามารถที่จะมาต่อต่อออกมาได้นะ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟผมใช้ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะต่อง่ายแค่ไหนนะครับ ไปเลย
ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเอา Zener Diode นะครับ มาต่อขากลางกับทรานซิสเตอร์นะครับ เรางอขาหรือว่าวางลายวงจรตามใจชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัว อาร์ สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ เข้ามาต่อที่ขาซ้ายของทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็เข้ามาต่ออีกฝั่งหนึ่งที่ Zener Diode นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ตัว อาร์ หนึ่ง เค นะครับ มาต่อที่ขาขวาของตัวทรานซิสเตอร์นะครับ โอเคนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ขาบวกของ แอล อี ดี นะครับ เข้ามาต่อที่ ขา อาร์ หนึ่ง เค ครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมตัวเอาพัดลมนะครับ จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อขั้วลบที่ แอล อี ดี นะครับ เป็นขาลบนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่ขา ขาขวาของขาทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นขาบวก อันนี้ก็ต้องระวังด้วยครับ เวลาเราปากีความร้อนอาจจะโดนวงจรแรกที่เราต่อนะครับ ตะกั่วก็ก็จะละลายนะครับ โอเคนะ เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้วงจรประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาแหล่งจ่ายแล้วนะครับ เราต่อ ขา ลบของ สิบสอง โวลต์แหล่งจ่ายนะครับ เข้าที่ แอล อี ดี ขาลบนะครับ แล้วก็ไปเอาขาบวกนะครับ ของแหล่งจ่ายนะครับ เข้าไปที่ตัว Zener Diode กับตัว ท่านต้านทานนะครับ สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ
ครับ วงจรนี้ก็ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองด้วยการจุดไฟใส่ Zener Diode นะครับ โอเคนะครับ เราสมมติว่ามีความร้อนเข้ามานะครับ ความร้อนเข้ามาภายในห้องหรือว่าภายใน เอ่อ ณ จุดๆที่เราติดตั้งวงจรนี้ไปนะครับ แอล อี ดี จะทำงานนะครับ แล้วพัดลมนะฮะ เห็นไหมฮะ พัดลมก็จะทำงานนะ ถ้าเกิดว่าความร้อนหมดไปนะ วงจรนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดไฟแช็กนะครับ มาที่ Zener Diode นะครับ จะพบว่า แอล อี ดี เริ่มทำงานนะครับ step ต่อไปนะครับ ตัวพัดลมนี่นะฮะจะเริ่มทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห นี่นะฮะ นะฮะ แรงมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองอีกทีนะฮะ ปึ๊บ มีความร้อนเข้ามานะครับ ที่วงจร ปึ๊บ เห็นไหมฮะ พัดลมเข้ามาเลยนะ พัดลมก็จะทำงานเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดับเลยนะ แรงมากเลยนะครับ พัดลม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์อุณหภูมินะครับ สามารถที่จะเอาไปดัดแปลงไปต่อยอดได้หลากหลายมากนะ หลายงานมากนะครับ สำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะต่อวงจรมือใหม่ หรือว่ามืออาชีพนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้กับวงจรนี้ได้นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ ค่าอุปกรณ์ไม่แพงด้วยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หรือว่าใครจะ อยากจะ บอกว่าเอ้ยผมควรที่จะปรับปรุงคลิปยังไงก็ กดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะไม่ว่าเลยนะครับ จะรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เจอกัน